ป่าเรื่องเขาบ้างสักนิดนึงอยากฝากไว้ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้เองจะเห็นได้ว่ามีไฟประดับประดาอยู่บนดอยมากมายนอกจากปัญหาเรื่องของ
นะฮะ อ่ะ ครับ
PM 2.5 แล้วนะครับสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็เป็นสิ่งที่เราควรอนุรักษ์ซึ่งดังนั้นครับตอนนี้เองเรามีการยกระดับการใช้กฎหมายนะครับในการปราบปรามจริงจังหากพบประชาชนลักลอบนะครับเผาพื้นที่ป่าหรือสัตว์ป่าครับ นายอรรถพลเจริญชันษาครับอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ให้ข้อมูลแล้วนะฮะว่าสอดคล้องกับที่ผมเรียนให้ทราบและประชาชนเองก็เห็นกับตาในตอนนี้ว่ามีไฟประดับประดา
ครับ อืม
อยู่ยอดดอยภาคเหนือตอนนี้หรือว่าจุดฮอตสปอตเนี่ย
ครับ
ทวีความรุนแรงในบางจังหวัดแล้ว PM 2.5 ก็ทำผลกระทบต่อสุขภาพไปแล้วเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาเหล่านี้นะครับอีกพ่วงปัญหาหนึ่งก็คือการลักลอบเข้าไปล่าสัตว์เผาป่าเพื่อหาของป่า
อืม
โดยพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับให้ยกระดับทันทีให้เข้มข้นเรื่องของกฎหมายพร้อมทั้งกระชับนะครับเรื่องของกำลังคนเข้าไปในพื้นที่ซึ่งหากพบว่าชาวบ้านลักลอบเข้าพื้นที่อนุรักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติจะใช้ข้อกฎหมายนี้อย่างเด็ดขาดทันทีครับ
ครับผมใช่แล้วนะครับขณะเดียวกันเนี่ยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับได้มีการปรับแผนเฝ้าระวังไฟป่ามุ่งเน้นในการป้องกันให้มากยิ่งขึ้นที่สุดด้วยนะครับพร้อมขอความร่วมมือไปยังกองทัพภาคที่3ครับช่วยกันสนับสนุนบุคลากรในการลงพื้นที่สร้างความเข้าใจให้กับคนในชุมชนและก็ร่วมกันจับกลุ่มผู้ที่กระทำความผิดลักลอบเผาป่าอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับยังกล่าวด้วยบอกว่า เป็นการกล่าวถึงผลการดำเนินมาตรการสั่งปิดพื้นที่ป่าห้ามเข้าโดยไม่ได้รับการอนุญาตในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับพบว่าสถานการณ์เนี่ยเกิดจุดฮอตสปอตลดลงถึง40%แล้วก็ยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ต้องการนะครับที่จะลดลงที่50%ซึ่งยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยยังมีชุมชนหลายพื้นที่ลักลอบเข้าไปล่าสัตว์เก็บหาของป่าด้วยวิธีการเผาป่าโดยเฉพาะในพื้นที่9จังหวัดภาคเหนือที่ต้องเฝ้าระวังกันอย่างเข้มข้นด้วย